8 เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรา นับว่ามีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตของโลกเราอย่างมาก โดยให้พลังงานแก่โลกทั้งเรื่องแสงสว่าง การช่วยสิ่งมีชีวิตอย่างพืชที่ใช้สังเคราะห์แสง ที่เปรียบเสมือนการกินอาหารของพืช และยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย แม้ว่าการเดินทางไปยังดวงอาทิตย์ในปัจจุบันก็สามารถทำได้แล้ว แต่ด้วยอุณหภูมิของมันทำให้เราเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เพื่อไปศึกษาได้ยากพอสมควร และนี่คือ 8 เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ 1. ขนาดของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับโลกของเรา ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.4 ล้านกิโลเมตร มีขนาดใหญ่กว่าโลกมากถึง 109 เท่า ในแง่ของดวงดาวก็นับได้ว่าระบบสุริยะของเราสิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ แต่ถ้าหากพูดถึงในมุมของดาวเคราะห์ก็จะเป็นดาวพฤหัส 2. ความร้อนของดวงอาทิตย์ พื้นผิวของดวงอาทิตย์มีความร้อนประมาณ 5,000 ถึง 6,000 องศาเซลเซียส กลับกันในด้านของชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ที่อยู่ด้านนอกสุดมีความร้อนสูงถึง 2 ล้านองศาเซลเซียส ส่วนแกนกลางของดวงอาทิตย์มีความร้อนประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียส ด้วยความร้อนระดับนั้นสามารถหลอมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกให้หายไปได้หมดเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งวัตถุที่แข็งที่สุดบนโลกอย่างเพชร 3. ดวงอาทิตย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ดวงอาทิตย์มีส่วนประกอบหลักคือไฮโดรเจน เป็นองค์ประกอบหลัก รองลงมาก็คือฮีเลียม และยังมีธาตุอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน แมกนีเซียม เป็นต้น แต่ส่วนมากแล้วธาตุอื่นๆมีปริมาณน้อยนิดมากๆ บางตัวไม่ถึง 1% 4. ดวงอาทิตย์มีอายุเท่าไหร่ อายุของดวงอาทิตย์นั้นนักดาราศาสตร์ได้ทำการวัดอายุของดาวดวงอื่นๆในระบบสุริยะที่ก่อกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน คร่าวๆคือดวงอาทิตย์นั้นมีอายุมากกว่า 4.6 พันล้านปีแล้ว และอาจจะสิ้นสุดอายุขัยอีกประมาณ 5,000 ล้านปีข้างหน้าปัจจัยสำคัญที่เราพอจะทราบได้ก็คือ ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาการเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนของดวงอาทิตย์จะหมดเมื่อไหร่ และจากตรงนี้เองจึงทำให้นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณระยะเวลาของดวงอาทิตย์ได้ แต่ดวงอาทิตย์นั้นมีอัตราการเผาไหม้ไฮโดรเจน 6 แสนล้านกิโลกรัมในทุกๆ 1 วินาที 5. สีของดวงอาทิตย์ไม่ใช่สีแดง ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ 5,500 องศาเซลเซียส จัดอยู่ในสเปกตรัม G2V ซึ่งเปล่งแสงสีขาว ส่วนถ้าเรามองจากโลกนั้นเราไม่ได้เห็นมันเป็นสีขาว เนื่องจากว่าแสงจากดวงอาทิตย์ที่พุ่งมาสู่โลกนั้น มันต้องผ่านชั้นบรรยากาศอันหนาแน่นของโลก ทำให้อนุภาคและโมเลกุลต่างๆ กระจายแสงไปทั่วท้องฟ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เพราะช่วงคลื่นสีน้ำเงินเป็นคลื่นสั้นซึ่งกระจายได้ง่ายกว่า จนมีแต่สีแดง ส้ม เหลือง จากแสงที่ดวงอาทิตย์ส่องมาเท่านั้น เข้ามาถึงดวงตาของเรา เราจึงเห็นมันเป็นสีโทนแรงมากกว่าโทนสีขาวที่แท้จริงของมัน 6. แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ แรงโน้มถ่วงบนดวงอาทิตย์นั้นรุนแรงกว่าแรงโน้มถ่วงบนโลกมาก โดยมีค่าประมาณ 28 เท่า หมายความว่าหากเรายืนบนดวงอาทิตย์ น้ำหนักตัวเราจะเพิ่มขึ้นมากถึง 28 เท่า สมมุติว่าเราอยู่บนโลก มีน้ำหนักอยู่ที่ 60 กิโลกรัม แต่ถ้าไปยืนอยู่บนดวงอาทิตย์จะมีน้ำหนัก 1,680 กิโลกรัมเลย สาเหตุที่ดวงอาทิตย์มีแรงโน้มถ่วงมาก ก็เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์มีมวลมากกว่า 330,000 เท่า เมื่อเทียบกับโลก กฎของแรงโน้มถ่วงระบุไว้ว่ามวลยิ่งมาก แรงดึงดูดก็ยิ่งมาก ดังนั้นมวลอันมหาศาลของดวงอาทิตย์ส่งผลโดยตรงต่อแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง 7. Solar Flare จากดวงอาทิตย์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ Solar Flare หรือพายุสุริยะ คือปรากฏการณ์การระเบิดขนาดใหญ่บนชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เปรียบเสมือนแสงสว่างจ้า ร้อนแรงและรวดเร็ว เกิดขึ้นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นบนดวงอาทิตย์ มักเกิดขึ้นใกล้จุดมืดบนดวงอาทิตย์ เหตุการณ์ที่ solar flare รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก คือเหตุการณ์คาริงตัน เมื่อวันที่ 2 กันยายน 1859 ชาร์ลส์ คาริงตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษกำลังใช้กล้องโทรทัศน์สังเกตการจุดมืดหรือ Sunspot บนดวงอาทิตย์จากเมืองเลดฮิลที่ชานกรุงลอนดอน โดยในเวลาประมาณ 11:18 น.เขาได้เห็นแสงสว่างขาวเจิดจ้าปะทุขึ้นบนพื้นผิวด้านนอกของดวงอาทิตย์เป็นเวลา 5 นาทีก่อนที่ปรากฏการณ์ประหลาดหลายอย่างจะเกิดขึ้นตามมาบนโลก โดยเกิดแสงเหนือ แสงใต้ที่ทรงพลังรุนแรงเหมือนท้องฟ้าเป็นสีแดงเพลิง และยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบโทรเลขในสมัยนั้นแบบวงกว้าง รวมถึงบางคนยังรู้สึกเหมือนไฟฟ้าช็อตและรอบตัวเต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้า และการปล่อย solar flare ของดวงอาทิตย์นั้นมีพลังงานเทียบเท่ากับการระเบิดของนิวเคลียร์ขนาด 1 เมกะตันจำนวน 10,000 ล้านลูกเลย พูดง่ายๆคือนิวเคลียร์ที่ปล่อยใส่ฮิโรชิมาและนางาซากิพลังงานของมันกลายเป็นของเด็กเล่นเมื่อเทียบกับพลังงานของ solar flare จากดวงอาทิตย์ 8. ยานที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ยาน Parker Solar Probe เป็นยานอวกาศจากทาง NASA ที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เข้าไปเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์ได้มากที่สุด โดยปกติแล้วยานอวกาศที่สร้างขึ้นมา มักจะไปสำรวจดาวอื่นๆมากกว่า เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์มีความร้อนสูงมากเกินไป ทำให้ยานอวกาศที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทนทานต่อความร้อนระดับนั้นเป็นไปได้ยาก แต่ก็เกิดขึ้นแล้วกับยาน Parker Solar Probe และนับเป็นยานลำแรกที่สามารถเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยในวันที่ 24 ธันวาคม 2024 ยาน Parker Solar Probe ของ NASA จะเคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว 195 กิโลเมตรต่อวินาที และเข้าใกล้พื้นผิวดวงอาทิตย์ที่ระยะ 6.1 ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่ไม่มีวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้น เคยเข้าใกล้พื้นผิวของดวงอาทิตย์ขนาดนี้มาก่อน และนับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของมนุษยชาติที่สามารถส่งยานอวกาศออกไปสำรวจดวงอาทิตย์ได้ใกล้มากๆเลยทีเดียว
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ